สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย ซุปเปอร์บอน สิงห์มาวิน เชื่อทาเครุเซกาวะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้แอดมินครับก็จะพามาเกาะติดตามข่าวของ ONE Championship ครับ ซึ่งทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ อดีตแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ ซึ่งแฟนมวยหลายคนครับก็น่าจะรู้นะครับว่าทางด้านทาเครุเซกาวะครับเคยมาฝึกซ้อมที่ค่ายของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินหรือซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นั่นเองครับ และทางด้านทาเครุเองครับก็เคยลงนวมกับทางด้านน้องโอมาด้วยครับโอ้โหซึ่งน้องโอตัวใหญ่มากนะครับทาเครุตัวนิดเดียวเองครับ ซึ่งซุปเปอร์บอนครับก็ออกมาชี้แล้วครับว่าไม่ใช่งานง่ายสำหรับซุปเปอร์เล็ก เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดบทความข่าวก่อนครับว่าซุปเปอร์บอนว่าอย่างไรครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินให้ความเห็นต่อไฟต์ป้องกันบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่จะเผชิญหน้ากับผู้ท้าชิงอย่างทาเครุเซกาวะโดยเชื่อว่าทั้งคู่จะเปิดเกมล่ากันอย่างดุเดือดอย่างแน่นอน ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์ขวัญใจชาวไทยวัย 28 ปี เตรียมขึ้นเวทีป้องกันบัลลังก์ครั้งที่ 2 โดยจะเป็นศึกปะทะเดือดกับทาเครุเซกาวะซึ่งนักชกซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นวัย 32 ปี โดยจะพบกันในศึก ONE 165 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนี้ณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งสำหรับการชกในครั้งนี้แม้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าจะเข้าเวรแทนรถถังจิตเมืองนนท์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมจนต้องถอนชก แต่แฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกก็ยังคงให้ความสนใจ เพราะนี่ถือว่าเป็นการประชันฝีมือของสองยอดนักคิกบ็อกซิ่งตัวพ่อในพิกัดฟลายเวทณเวลานี้นอกจากแฟนๆ ที่เฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อแล้ว ยังมีนักสู้ระดับชั้นแนวหน้าจากทั่วทุกมุมโลกต่างที่ให้ความสนใจศึกใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันเช่น โดยต่างออกมาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งคาดการณ์ผลการแข่งขันในไฟต์ดังกล่าวอีกด้วยครับ และหนึ่งในนั้นครับก็คือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145 ถึง 155 ปอนด์ผู้ที่เคยได้เห็นการฝึกซ้อมของเจ้าทาเครุเซกาวะด้วยตาของตัวเอง เมื่อครั้งที่นักชกจากแดนซามูไรบินมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่ายมวยของเขาช่วงปีที่แล้ว โดยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินให้ความเห็นว่า สำหรับผมแล้วครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่หยุดโลกครับ ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็ประสบการณ์สูง เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งอันดับต้นๆของโลก ส่วนเจ้าทาเครุก็โด่งดังมากในญี่ปุ่น และเคยมาซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายของผมด้วยครับ เลยทำให้ผมได้เห็นการฝึกซ้อมของเขาครับ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าซุปเปอร์เล็กคือแข้งขวาที่หนักหน่วง ป้องกันได้ยาก และก็มีน้ำอดน้ำทนสูง ขณะที่เจ้าทาเครุเซกาวะมีสไตล์การชกแบบคิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะทั้งการออกหมัดเป็นชุด และก็มีลูกหลากหลายในเกมครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่ครับ อยู่ที่ว่าบนเวทีในวันนั้น ใครจะมีสติกับเกมและแก้เกมบนเวทีได้ดีกว่า ผมคิดว่าไฟต์นี้จะเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้น และเป็นไฟต์แห่งปีอีกคู่ครับ อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับคู่นี้ครับ ก็ถือว่าทางด้านซุปเปอร์บอนครับให้ความสำคัญจุดเด่นของแต่ละคนครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับ จุดเด่นของเขาก็คือลูกน้ำอดน้ำทน แล้วก็แข้งขวาที่กันได้ยากมากๆครับ และทางด้านทาเครุเซกาวะเองครับ ก็มีหมัดชุดที่น่ากลัวครับ แต่การันตีแน่นอนครับว่าคู่นี้มันระเบิดแน่นอนครับสำหรับซุปเปอร์บอนเองครับ ซึ่งทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับได้ให้สัมภาษณ์แบบนี้แสดงว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับเกมแก้ยาวๆในเรื่องของลูกเตะครับก็ถือว่าใช้งานได้แน่นอนครับ แต่ทางด้านทาเครุเซกาวะครับเขาก็มีหมัดชุดและลูกแข็งแกร่งที่แน่นอนจริงๆครับ ก็ต้องรอดูบนเวทีครับว่าไผจะเป็นไผครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในอัปเดตข่าวสารครั้งหน้าครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ